สวัสดีค่ะ สถานีวิทยุกระจายเสียง 912 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา มาติดตามรับฟังข่าวนักรบสีน้ำเงิน โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 43 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกำลังพลเจ้าหน้าที่ขับเคลื่อน ศูนย์การเรียนรู้ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 43 สำนักงานพัฒนาภาค 4 โครงการฟาร์มต้นแบบโคกหนองนาโมเดล หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาดำเนินการปล่อยพันธุ์ปลาดุกอุย ฐานการเลี้ยงปลาในบ่อพลาสติกและบ่อซีเมนต์จำนวน 500 ตัว ภายในศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในโครงการ 72 พรรษา หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเทิดไท้องค์ราชัน ณ บริเวณศูนย์การเรียนรู้หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 43 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ตำบลชุมพล อำเภอศรีนครินทร์ จังหวัดพัทลุง นี่คือภารกิจของนักรบสีน้ำเงินในการดูแลเขตรับผิดชอบ จบข่าวพันจ่าอากาศเอกหญิงสริป้ามลีอ่าน